ไปถ่ายตรงไหนหน้าเวทีไม่ลูกฝนตก,มก,มกแม่เอารลมมาให้ฉันบ้างที่ฉันตากฝนแม่กลางร่มไม่ฉันหน่อยถ่ายรูปใช่ไหมไปถ่ายตรงข้างนู้นเลยมานี่เลยมาตบกี่นไหโซฟีเรเร็วดิตรงนี้ฝนมันตกอะ่ะไปตรงนู้นนี่

ดค่ะดอบคะเสื้อสีสวยมากเลยเสือไยเวขอขออนุญาตนะคะแม่จ๋าแม่จ๋าแป๊บนึงลูกอ่าแม่แม่เลยแม่เลยไม่เป็นไรคะแม่ไม่เป็นไรแม่แป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงนอจาจะ่หน่อยม่ใหม่เลย เป็ไหมอ๋อเพื่อนไรสดเพื่อนบอกว่าไงไปแล้วโอเคขด่างคาคยคมันดัางมันจะทำยังไงดอกด่ากันดากันรูสิเพลงันดงมอะไรราสดบังกงบังกงไร่โดไล่ดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา แม่ยังพูดแม่ยังพูดแม่จะเร่มกันจับก่อนเอาคนใหม่จับใหม่กันยแม่ตาลเลยนแม่ี่ครับยน่ารักี่น้าอต้องจงน้อง่นม่แม่แม่น้องงลไม่เนี่ยเนี่ย่่ลูกอกแล้วพี่น้ามาคกัน่ล ไม่วาสได้เีนีสวยเหาเดี๋วไเจะเจสวยเอทไมหลายรอบจัจเอาทำไมเนี่ย่เ้าไปเนลยไปแม่แม่เข้าไปแม่ถ้าเป็นแม่ไม่จะเก็บ2องพันถ่ายหลายรอบเไม่ได้มาคนเดียวคนนัถ้ามาคะเดียวจะถ่ายกับสอง ถ้ามาคนเดียวกันให้เก็บห้าคำมาป่มกักับใครอ่ะก็มาคนเดียวกันเฉยเก็บเลยเก็บเลยนะถ่าหลายรอบอ่ะแอบล่มกัน totally นี่ไงแอบลมกันนี่ไงไม่รู้แถวเขาอยู่ตรงไหนพี่งผมไม่รู้แถวเขาอยู่ตรงไหนมาตัดนะรมไมต้เกลียดเลยน้ามิบาร์ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอย่าลืมเพลงยามทอแม่พรนะโอ้ยยังยังลายไรอีกยี่ละไม่ได้เขาอยากจะบอกอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปแม่พรนะ

เป็นลงรูปับครับเป็นเมียฉันเี่ยอะไรเฮ้ยลูกอย่าไปใกล้ไฟเท่าไหร่นะปล่อยมาหน่อยลูกปลอมาหน่อยเดินหน้ามาหน่อยลูกเดินหน้ามาหน่อยแม่กอดได้แต่อย่าให้รุนแรงอย่าพากลุ่มไปลงรงปแม่กอดได เจ้าแม็กซ์วสวัสดีครับเดี๋ยวมันมึนแล้วมันม่นแล้วลองเพลงให้แม่พรฟังหน่อยแม่พรแม่พรไม่หลับลองเพลงแม่พรหน่อยยังงั้นลายังงั้นแม่พรพนอนไม่หลับแม่พรอยู่ไหนมามามายังไนอังไงลูกอันไงมาเปิดกล้องห้ด้ยคเปิดไฟก็ได้ที่นี่

แต่ใจที่ยังแข็งเกร่งจะสู้ไม่ถอยเพื่อลบรอยความจนที่แกล้งขอเพียงมีเธอเกมเดจะลบตำแน่งความล้มทิ้หัวลูกลูกแม่สองใจหากันก้าไปสูพฝันวันนี้วันนั้น วันไหนให้เธออดทนสัญญาด้วยใจลูกผู้ชายจะพร้อมเดินชนเคียงคู่กันไปสองคนอย่าสับสนจะบคนพื่เธอสิ่งที่รอคอยจคนแม่อามไม่ล้ไ่นีี่มีวันนี้พี่มีล้น ให้เธอ <c oughs> อดทน <c oughs> คอยเป็นกันชนเ <c oughs> มื่อพี่ยืนเ <c oughs> ส้สิ้นใจไม่ไกลแค <c oughs> ่รอเธอคง <c oughs> เจอ <c oughs> หาเธอรวม ร้ก่อนเลยเอ็มม่อได้จะบอกนะไม่เป็นคาตอบของชีวิตลูกนะยายายาเธออย่าฆ่าเพื่อนเธออย่าฆ่าเพื่อนเธอดิบอกพญามิจฉาเหม่ยนะครับเอ็มอมลูกก่อนเอม มันมืดอ่ะมันมืดไม่มีไฟเ,เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อีงานเนี้มันมืดไปทั้งมืดมืดอย่างนี้แหละ <c oughs> น้องกลับเลยเหรอหรือไปที่โรงแรมก่อนอ่ะไปเดินไปไหนก็ไม่รู้เวลาจานอะ จานไหนอะจานบนเวทีน้นักดนตรีไงจานนักดนตรมันมืดอ่ะเนี่ยเราไลมืดก็ยังจะไล่สดก็มันมีคนดูอยู่อ่ะสู้มากเลยทำไงให้มันสว่างแล้วไม่มีใครเปิดไฟให้อ่ะเดี๋ยวพันอนกับแม่แววนี้อ่าเดี๋ยวโชคดีนะแม่เดี๋ยวหลังเจอกันใหม่ นั่งคือตอนค่อยกลับตอนเช้าแมอนนี้ก่อนนะแคนี้ก่อนนะคะแม่เพราะว่าไฟเขาดับแล้วอะค่ะมองไม่เห็นด้วยน้องเขาจะกลับแล้วขอบคุณมากนะคะแม่วันดีค่ะ